สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วง 16-31 ตุลาคม เรามาดูกันนะคะว่าชาววันจันทร์ค่ะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภของท่านช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ท่านที่เข้ามาฟังบางครั้งบางคราวการเปิดไพ่ยิปซีเนี่ย อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่ละคนด้วยก็ในพื้นชะตาพื้นกำเนิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ตรงกับบางท่าน ก็ต้องขออภัยมากๆนะคะ มาดูกันนะชาววันจันทร์ค่ะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ วันจันทร์โอ้เหนื่อยหน่อยนะวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ตัวตนของคุณ หรือช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการเร่งทำเงินเร่งปั๊มเงิน หรืออารมณ์ประมาณว่าเร่งสะสางงานเคลียร์งาน หรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของเนื้องานนะคะ เนื้องานที่คุณจะต้องแก้ไขอะไรบ้าง ต้องเร่งส่งงาน หรือเป็นจังหวะชีวิตที่คุณจะต้อง ส่งผลงานอย่างเงี้ยนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น การเงินการทองค่ะ การเงินการทอง รายรับ รายจ่ายอาจจะต้องมีแล้วแหละ เท่าที่เห็นนะคะ บริวารได้ภายในครอบครัวได้ คนใกล้ตัวได้ นะคะ ส่วนรายรับช่วงนี้ก็จะมองแบบนี้ จะมองว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ จะมองว่าเหนื่อยหน่อย จะมองว่า คุณอาจจะมีในเรื่องของ รายรับที่มันไม่มั่นคง รายรับที่มันไม่เสถียรได้ไหมก็ได้ แต่บางท่านนะคะ แต่บางท่านใครที่ทำงาน มนุษย์เงินเดือน บางท่านก็จะรู้สึกได้แล้วล่ะว่าเราอยากจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นละนะคะ ที่ได้เงินเดือนที่มัน balance กับแรงงาน balance กับการ ทำงานนะคะ ตรงนี้ ส่วนในบางเคสเนี่ย ช่วงนี้จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะคะ ของชาววันจันทร์นะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเป็นสุขภาพร่างกาย ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ก็ระวังสุขภาพร่างกายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารด้วย บริวารก็ยังได้นะคะชาววันจันทร์ ส่วนช่วงนี้การติดต่อการเจรจา พ่อค้าแม่ขายติดต่อเจรจาค้าขายคู่ค้าคู่ธุรกิจน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ น่าจะเป็นไปด้วยดี หรืออารมณ์ประมาณว่า ถ้ามองในมุมดีๆเนี่ย รายจ่ายเป็นไปด้วยดีก็จริง แต่รายได้เป็นไปได้ด้วยดีก็จริง แต่คุณช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายที่จำเป็นนะคะ รายจ่ายที่จำเป็นก็น่าจะเป็นรายจ่ายในเรื่องของ บ้านและก็บริวารนะคะ ส่วนในบางท่านค่ะช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการติดต่อสังคมสิ่งแวดล้อมติดต่อต่างๆ คุณอาจจะได้ติดต่อกับคนรู้จักเก่าๆนะคะ ในเรื่องของงานด้วย หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อเครือญาติญาติเก่าๆได้ไหมได้นะคะ หรือเพื่อนเก่านะคะ ช่วงนี้จะมีในเรื่องของเพื่อนเก่าเข้ามา นะคะในช่วงจังหวะชีวิตการที่ได้เข้ามาเพื่อนเก่าอาจจะส่งผลดีหรือคนรู้จักเก่าๆอาจจะส่งผลดีกับคุณในเรื่องของงานนะคะโอกาสงาน หรือผู้ใหญ่ได้นะคะผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักผู้ใหญ่ที่นับถืออารมณ์ประมาณนั้น นะคะมันก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของงานช่วงนี้ในบางท่านจะชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อยเดินทางติดต่องานนะคะเพราะบางท่านเนี่ยโอ้โหต้องเร่งปั๊มละเร่งปั๊มผลงานเร่งทำยอดส่งผลงานให้กับเจ้านายเพราะบางท่านก็อาชีพการตลาดก็ว่ากันไปหรืออยู่ในแผนกการตลาดก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ต้องเร่งติดต่อเจรจากับลูกค้าส่วนช่วงนี้นะคะ ถ้าเปิดตรงนี้อารมณ์ประมาณว่าโชค ฟุกโชคเสี่ยง ถ้าเปิดตรงนี้ขอดูหน่อยนะว่ามีไหม โอ้ โชคฟุกโชคเสี่ยงเหรอ คิดว่าไม่แต่ถ้า ในบางเคส นะคะคุณอาจจะมีเหตุในเรื่องของการเดินทางไปเกี่ยวข้องกับงานบุญบางอย่างอันนั้นก็มีโอกาสมีโชคนั่นคือบางเคสเท่านั้นเอง นะคะ ส่วน ชาววันจันทร์ช่วงนี้ในหลายท่านก็อาจจะมีโชคในลักษณะการเดินทางไกลหรืองานที่คุณจะต้องติดต่องานทางไกลนะคะหรืองานทางไกลตรงนี้คืองานในอากาศได้ทั้งนั้นอันนั้นก็เรียกว่าโชคนะคะตรงนี้ก็หรือโชคตรงนี้อาจจะมาจากอะไร ช่วงนี้ เลขยวดยานพาหนะอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือคุณอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซม ยวดยานพาหนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะได้ยวดยานพาหนะใหม่ก็ได้นะคะอันนั้นก็เลขที่ยวดยานพาหนะได้เช่นกันส่วนในเรื่องของงานบอกไปแล้วนะคะงานช่วงนี้คุณเหนื่อยช่วงนี้วิ่งเต้นช่วงนี้เร่งปั๊มงานเร่งส่งผลงานนะคะหรือช่วงนี้คุณมีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆมันก็เป็นจังหวะชีวิตของคุณด้วยในเรื่องของช่องทางหาเงินใหม่ๆส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของ สภาวะค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับภายในบ้านและบริวารนะคะ บางท่านก็ได้คู่ส่งเสริมนะคะบางท่านก็จะรู้สึกว่า ตัวเองหาเงินไม่พอเพียงหรือหมุนเงินไม่ทันอะไรก็แต่คุณก็ยังได้คู่ส่งเสริมตรงนี้นั่นคือบางท่านสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก คุณจะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆ นะคะช่วงนี้จะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆหรือช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว นะคะเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือคุณยังอยู่ในช่วงคนที่ถ้าความรักของคุณไม่ค่อยจะดีอย่างน้อยๆช่วงนี้คุณก็พยายามอยากจะให้ความรักมันดีขึ้นนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสทางเลือกใหม่ๆเข้ามาแต่ทางเลือกใหม่ๆตรงนี้อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เคยห่างเหินจากคุณไปนานมากแล้วก็ได้ นะคะหรือ เพื่อนเก่าได้หรือตรงนี้อาจจะได้พบมาจากไหนคนไกลได้หรือพบมาจากการเดินทางหรือพบมาจากการเดินทางที่ต้องติดต่องานนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าชาววันจันทร์แต่ละเรื่องของคุณค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง รายละเอียดบางท่านก็ไม่ตรงนะคะเพราะว่า1วันเกิดก็หลายราศีมากนะคะ งานค่ะ เพียๆล้าๆแปลกๆมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะมีอะไรที่มันกระเตื้องหรือก้าวหน้าหรือคืบหน้าไหม นะคะหรือคุณกำลังมีความคิดอยากจะกลับมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณเคยคิดหรือเปล่า นะคะอยากจะพยายามลองใหม่อีกสักครั้งหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะแล้วก็จะมองว่าถ้าคุณมีความคิดตรงนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องดีนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณก็ได้ที่ว่าคุณอยากจะปัดฝุ่นอะไรก็ได้งานเก่าๆอย่างเงี้ย นะขึ้นมาทำสร้างสรรค์ใหม่มาทำใหม่มาแบบว่ามาพัฒนาใหม่มันจะเป็นจุดเด่นของคุณนะคะส่วนในเรื่องของ การค้าการขายธุรกิจกิจการธุรกิจใดๆก็ตามยังเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะช่วงนี้ยังมีลู่ทางทำเงินนะคะยังมีลู่ทางทำเงินแล้วก็การเงินการติดต่อลูกค้าก็ย่อมส่งผลดีกับคุณด้วยเพียงแต่ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะคะ อาจจะมีภาระคุณอาจจะมีภาระอย่างอื่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ช่วงนี้พ่อค้าแม่ขายนะคะเร่งปั๊มเงินนะคะเร่งปั๊มเงิน ส่วน อารมณ์บางครั้งบางคราวคุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะหรือตอนนี้มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ต้องขยันมากขึ้นเป็นพิเศษได้ไหมก็ได้ นะคะต้องขยันมากขึ้นแต่เรามองว่าใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณคิดอ่ะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นการต่อสู้การพยายาม การเสาะแสวงการแสวงหาต่างๆนานามันย่อมส่งผลดีในอนาคตใกล้ๆนี้ของคุณนะคะในอนาคตการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะในเชิงธุรกิจ ใครที่รอคอยการติดต่อการตอบรับบางสิ่งบางอย่างนะคะก็น่าจะกำลังมีโอกาสมากๆคุณเคยติดต่ออะไรกับใครเอาไว้นะคะมันก็น่าจะมีอุปสรรคบ้างแหละก่อนหน้านี้นะคะหรือมันอาจจะมีการแบบว่า เลื่อนแต่มันก็ยังได้ข่าวดีนะคะตรงนี้ ใครที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยกับทีมงานเหนื่อยกับผู้ร่วมงานได้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเราโดนกดดันหรือเปล่าหรือเราโดนเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่าหรือบางท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะกับทีมงานกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าฝ่ายขัดแย้งกันในช่วงนี้นะคะอารมณ์ความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิมทำไมการพูดการจาหรือการประสานงานหรือการคุยกันในภายในองค์กรเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิมนะคะส่วนในบางท่านก็โดนกดดันโดนเจ้านายกดดันเร่งส่งผลงานในช่วงนี้ด้วยนะคะเร่งปั๊มงานเร่งส่งผลงานในช่วงนี้ ส่วนบางท่านจะพยายามมีช่องทางใหม่ๆจะพยายามมีช่องทางงานใหม่ นะคะนั่นคือบางท่านคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณทำงานหาเงินได้ก็จริงแต่เงินของคุณคุณหมุนออกตลอดเวลาคุณพยายามจะหาช่องทางงานใหม่ๆนะคะเพื่อให้คุณได้โอกาสการเงินที่มันดีขึ้นกว่าเดิม คุณกำลังจะมีโชคนะคะชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์ใครรองานที่ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าต่างถิ่นแดนไกลใครรองานบริษัทต่างชาติบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรต่างๆนานาเราก็มองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคด้วยและบางท่านช่วงนี้บางท่านชีพจรลงเท้าต้องมีการเดินทางนะคะเดินทางเร่งเดินทางหรือเดินทางไกลหรือเดินทางที่ต้องติดต่องานได้นะคะ มาดูการเงิน การเงินของชาวจันทร์ค่ะ การเงินการทอง ใครเป็นเด็กก็ยังได้ผู้ใหญ่นะยังได้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะเนี่ยส่วนคุณถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ค่าใช้จ่ายตอนนี้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในลักษณะที่คุณอาจจะจัดการอะไรในเรื่องของภายในบ้านนะคะหรือคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านได้ทั้งนั้นนะคะถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ ส่วนในบางเคสนะคะในเรื่องของรายได้ของคุณรายได้ยังคงดีนะคะในรายได้บางท่านก็ยังคงดี เพียงแต่ว่าคุณมีมาจ่ายไปมีมาจ่ายไปนะคะแล้วก็บางเคสจะมีในเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆใครอาชีพเซลล์ช่วงนี้เจรจาพาทีต้องหมั่นเจรจาไว้ก่อนนะคะเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆลูกค้ารายใหญ่อยู่ดีลูกค้าป้อน ลูกค้าติดต่อมาหาคุณอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็จะมีโอกาสมีโชคตรงนั้นด้วยนะคะส่วนในบางเคสจะมีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงบ้านการซ่อมบ้าน และค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพร่างกายของใครบางคนด้วยนะคะสุขภาพร่างกายส่วนในบางท่านนะคะใครที่มีลูกหนี้ ระวังการโดน ผัดวันประกันพรุ่งนะคะใครที่มีลูกหนี้เนี่ย ส่วนช่วงนี้ชาววันจันทร์จะมีในเรื่องดีหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการทำบ้าน นะคะหรือ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสไปเล็งๆหาไปมองบ้านกับใครก็ได้กับคนใกล้ตัวได้กับสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะคะหรือช่วงนี้คุณจะมีโอกาสอะไรดีๆที่มันไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ทางที่ดินนะคะบางท่านก็อยากจะปลูกบ้านบางท่านมีที่อยู่แล้วอยากจะบูรณะบ้านอยากจะปลูกบ้านอย่างเงี้ยก็ได้และบางท่านก็มีอาชีพเซลล์ขายบ้านด้วยเท่าที่เห็นนะคะบางท่านอยากจะขายอสังหาอยากจะอาชีพเซลล์ขายบ้านมีโอกาสด้วยนะคะของชาววันจันทร์อันนั้นอาจจะเป็น อันนั้นมันอาจจะมีจุดประกายความคิดของคุณได้นะคะจุดประกายความคิด ส่วนในบางเคสหมายถึงอะไรการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่ทำงานการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะการได้เริ่มงานใหม่ๆย่อมส่งผลดีกับคุณเป็นโชคชีวิตเป็นโชคชีวิตที่คุณได้โอกาสงานใหม่ๆได้งานใหม่เข้ามานะคะ ก็เป็นโชคในเรื่องอะไรโชคการเงิน นะคะโชคการเงิน ช่วงนี้การเงินในบางท่านจะมองแบบว่าการติดต่อเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่น่าจะส่งผลดีนะแล้วก็บางท่านช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของชีพจรรองเท้าเป็นพิเศษ นะคะบางท่านช่วงนี้อาจจะรับจ็อบก็ยังมีโชคการเงินบางท่านทำงานอิสระ บางท่านทำงานไปเกี่ยวข้องกับงานอิสระอะไรประมาณนั้นน่ะงานที่แบบว่าเป็นงานชั่วครั้งชั่วคราวหรืองานเป็นจ็อบนะคะหรืองานเป็นแบบว่าเป็นงานแบบว่าอาจได้งานพิเศษอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณก็ได้เงินพิเศษตรงนี้นะคะโอเคนั่นคือเรื่องของการเงินของชาววันจันทร์ชาววันจันทร์ก็แค่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายกับบริวารแล้วก็ขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะบริวารมากหน่อยส่วนใครที่ขัดแย้งในเรื่องของมีปัญหาในเรื่องของการทำงานแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเงินเดือนด้วยก็อาจจะมีการออกงานการได้เริ่มงานใหม่ก็น่าจะเป็นผลดีในเรื่องของการเงินของคุณนะคะเด่นๆเลยก็คือบางท่านกำลังจะมีบ้านกำลังจะปรับปรุงบ้านหรือบางท่านกำลังจะได้บ้านหรือมีความคิดก็ได้ว่าฉันอยากจะได้บ้านนะคะก็เป็นในเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลย อ่ะทีนี้ ถ้าใครมีลูกหนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะตรงนี้ ระวังลูกหนี้ อาจจะเงียบหน่อย นะคะอาจจะเงียบหน่อย เงียบหน่อยต้องใช้เขาเรียกอะไร ต้องพยายามหมั่นจี้หมั่นทวงถามนะ โอ้ มีแต่โชคงานค่ะการเปลี่ยนงานการย้ายงานการออกงานค่ะ และก็บางท่านจะมีโอกาสมีโชคในเรื่องของอะไรการปรับเปลี่ยนการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายภายในองค์กรนะคะภายในองค์กร จะมีการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายด้วย ถ้าไม่ใช่ออกงานก็คือได้โยกย้ายนะคะได้โยกย้ายเราก็บอกว่าไปโยกย้ายตรงนี้มันอาจจะมีอะไรดีๆนะคะนั่นคือในเรื่องของโชคส่วนบางท่านเพิ่งได้งานมาใหม่คุณก็ต้องพยายามนะคุณอาจจะต้องพยายาม สร้างความสำเร็จในเรื่องของงานก็คืออะไรบางท่านย้ายงานไปใหม่ๆบางทีต้องมีในเรื่องของการพยายามผ่านโปรนู่นนี่นั่นถูกต้องไหม นะคะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านจะมีโชคในลักษณะ ในหลายท่านจะมีเกณฑ์การเดินทาง กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตรงนี้บางท่านก็อาจจะมีโชคตรงนี้ด้วย มีในเรื่องของการเดินทางมีในเรื่องของการไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยการกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางท่านไม่ได้หวังผลก็แค่ว่าเป็นความสบายใจนะคะเป็นที่พึ่งพาทางใจอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะคะไม่ได้เสียหายค่ะเพราะว่าช่วงนี้เรามองว่าชาววันจันทร์ก็น่าจะมีเกณฑ์การเดินทางแหละ ส่วนในบางเคสนะคะส่วนในบางเคสก็จะมองในมุมมองว่า ถ้าคุณมีลูกหนี้ลูกหนี้จะเหนียวหนี้เท่านั้นเองนะคะส่วนบางท่านก็จะมีโชค บางสิ่งบางอย่าง แต่ที่เด่นมากเลยค่ะ ชาววันจันทร์คุณอาจจะมองหาบ้านมองหาที่มองหาทางร่วมกันกับใครก็ได้คุณเป็นเด็ก สมมุติว่าคุณเป็นเด็กก็อาจจะมองหากับผู้ใหญ่ในครอบครัวได้นะคะส่วนถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็มองหาที่ใหม่บ้านใหม่ได้หมดนะคะตรงนั้นแล้วก็บางท่านจะมีโชคฟลุกนะคะโชคฟลุกบางสิ่งบางอย่าง นะคะโชคฟลุกบางสิ่งบางอย่าง โอเคนอกนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวก่อนนะคะขอดูในเรื่องของ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะชาววันจันทร์ แล้วก็ใครที่ต้องการไปเรียนรู้ไปเข้าคอร์สไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณก็น่าจะได้ผู้รู้ผู้สอนที่ดีด้วยนะคะชาววันจันทร์ สุขภาพร่างกาย ระวังมีผู้ใหญ่ในบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านตรงนี้นะคะผู้ใหญ่ในบ้านตรงนี้ อาจจะมีในเรื่องของการไปหาหมอ นะคะอาจจะมีในเรื่องของการรักษาตัวอาจจะมีในเรื่องของการปรึกษาแพทย์ได้ด้วยนะคะตรงนี้เรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านของชาววันจันทร์นะมีตรงนี้เข้ามาให้เห็น แต่ก็ไปพบแพทย์ก็ไม่เป็นไรค่ะรักษาแล้วก็จะได้หายรักษาก็จะหายนะคะ หรือบางท่านช่วงนี้มีผู้ใหญ่ในบ้านต้องพักฟื้นอะไรก็ว่ากันไปหรือมีผู้ใหญ่ในบ้านที่ว่ามีปัญหาสุขภาพร่างกาย บางทีจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็อาจจะมีโอกาสอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่อยากจะทำที่บ้าน ใช่ไหมคะอันนั้นก็เกิดขึ้นได้แต่มองว่าระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ดีกว่านะคะตรงนี้ มีเล็กๆน้อยๆนะคะมันไม่ได้ส่งผลร้ายแรงนะคะต้องบอกไว้นิดนึงไม่ได้ส่งผลร้ายแรงนะคะสุขภาพร่างกาย เกี่ยวข้องกับอะไรชาววันจันทร์ ปัญหาบางปัญหา ตรงนี้ปัญหา โรคเก่าๆหวนกลับได้ ปัญหาในเรื่องของ ช่องท้องได้นะคะตรงนี้นะ แล้วก็ชาววันจันทร์ช่วงนี้เวลาพักผ่อนมีไหม นะคะคุณอาจจะมีเหนื่อยในเรื่องของงานช่วงนี้คุณอาจจะไม่มีเวลาพักผ่อนหรือเวลานอนเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย คู่รักครอบครัวนะคะ โอ้ คู่รักครอบครัว ในหลายท่านมีการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานได้งานทางเลือกใหม่นะคะ มีโอกาสจากใครบางคนที่เสนองานให้กับคุณนะ หรือคุณไปติดต่องานนะคุณอาจจะได้รับคำตอบที่ดีๆค่ะ นะคะ หรือส่วนใหญ่ส่วน บางท่านรับจ็อบทำงานจ็อบเนี่ยคุณก็อาจจะมีโอกาสช่องทาง ลูกค้าใหม่ๆด้วย ส่วนบางท่านก็จะมีโชคนะโชคมาจากการเดินทางได้แต่ภายในบ้านของชาววันจันทร์คู่รักครอบครัวอาจระวังมีเรื่องของปัญหากับปัญหาหรือมีในเรื่องของบริวารนะคะหรือมีใครในบ้านวงศาคณาญาติผู้ใหญ่ มีในเรื่องของสุขภาพร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะส่วนช่วงนี้ใครอยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆมันเป็นจังหวะชีวิตของโอกาสของชาววันจันทร์ชาววันจันทร์อาจจะทำอะไรรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งเดิมๆนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพัฒนาตนเองอยากจะมีเงินเก็บเยอะๆคุณอาจจะกำลังมีความคิดอะไรของคุณก็ได้ที่คุณมีโอกาสช่องทางการเงินเพิ่มนะคะการเงินมาจากงานอดิเรกได้งานที่2งานที่3ได้ นะคะ งานใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกบันเทิงใครเปิดร้านอาหารใครเปิดร้าน การอยากจะเปิดร้านอาหารหรืออยากจะเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะมีโอกาสด้วยนะของชาววันจันทร์ร้านค้าร้านขายอะไรใดๆก็ได้ นะคะตรงนี้ก็จะมีโอกาสด้วย หรือคุณมีความคิดอยากจะหาเงินในอากาศอย่างเงี้ยอันนั้นก็ได้เช่นกันการหาเงินในอากาศในช่วงนี้หาเงินออนไลน์หาเงินในอากาศมันเด่นของคุณอยู่แล้ว คุณอาจจะทำงานมีอาชีพของคุณแต่คุณยังมีจ็อบพิเศษของคุณนะคะจ็อบพิเศษของคุณคือการหาเงินในอากาศอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็คือจ็อบพิเศษนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านเลยท่านก็อาจจะมีข่าวดี ช่องทางงานใหม่บางท่านกำลังมองหางานใหม่นะคะมองหางานใหม่เอ๊ะดูซิไปดูซิดูตามเว็บไซต์ซิเขามีรับสมัครงานอะไรหรือเปล่าบางท่านก็กำลังมองหางานใหม่ นะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวก็ระวังเรื่องของญาติๆแค่นั้นเองค่ะ แล้วคู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายไปกับบริวารสักหน่อยหนึ่งด้วย แล้วก็บางท่านอยู่ดีๆช่วงนี้อาจจะได้มีเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆอ่ะเข้ามานะคะเข้ามา มีเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของ การเงินมันก็อาจจะมีส่วนนะคะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ บางทีก็ล้านะตัวเองอ่ะพักผ่อน หรือช่วงนี้ระวังอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับสายตาด้วยนะคะ ส่วนปัญหาสุขภาพด้านอื่นก็เป็นคนอื่นในบ้าน ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังการผิดใจกันการบากหมางใจกันการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกัน นะคะบางท่านไปรับรู้สิ่งที่คุณไม่เคยรับรู้คุณก็จะรับรู้เกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นแต่มองว่ามันน่าจะเกิดไปแล้วตอนจุดจันทคาต ตรงเนี้ยนะคะบางท่านก็เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเอ๊ะหรือบางท่านอยู่ดีเงียบหาย ไม่เข้าใจกันปิดบังกันอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกันแล้วก็เงียบหายต่อกันได้ นะคะการที่เขาเงียบหายเขาอาจจะมีทางเลือก หรือการที่เขาเงียบหายเขาอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อทบทวนได้หรือคุณเงียบหายจากเขาเพราะว่าคุณต้องการทบทวนต้องการเวลานะต้องการเวลาส่วนตัวที่จะทบทวนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะของชาววันจันทร์ แล้วก็ในบางเคส มีการไปรับรู้ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าจะต้องรับรู้ นะคะ รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไปมีทางเลือกอะ หรือถ้าคุณกับเขามีการผิดใจกันช่วงนี้อภัยได้ก็ให้อภัยกันหันหน้ามาคุยกันนะคะหันหน้ามาคุยกัน ลอมชอมกันด้วยเหตุและผลอย่าใส่อารมณ์ต่อกันก็อภัยกันได้ก็อภัยกันนะคะปรับตัวกันได้ก็ปรับตัวกันนะคะของชาววันจันทร์นะ มาดูชาวโสดค่ะ ชาวโสด อุ้ย โสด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  โสดคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบความรัก กำลังจะมีโอกาสได้ใครเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ชาววันจันทร์บางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาบางท่านได้คนไกลบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลชาวโสดบางท่านที่อยู่ในวัยเรียนบางท่านไปมีโอกาสการเดินทางไกลไปศึกษาต่อ นะคะก็อาจจะมีโอกาสในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักบางท่านไปศึกษาต่ออย่างเงี้ยนะคะส่วนชาวโสดบางท่านอาจใครที่อยู่ในวัยงานวัยทำงานการติดต่อการเจรจาต่างๆนานาในสายงานก็อาจจะส่งผลนะคะในเรื่องของความรักกับคุณได้และบางท่านก็ได้พบคนไกล มีโอกาสความรักค่ะ นะคะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความรักใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าจะถึงเวลาเปิดตัวเปิดใจได้ไหมนะคะหรือก่อนหน้านี้คุณยังไม่ค่อยเปิดตัวค่อยๆคุยกันไปก่อนณเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกว่า เรียกว่ารู้สึกถึงความ มั่นใจมาระดับหนึ่งอะนะคะเรามองว่าเป็นความมั่นใจมาระดับหนึ่งได้ส่วนในบางครั้งบางเคสมองในมุมกลับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคุยกันมาก่อนแล้วมันไม่มีอะไรคืบหน้านะคะมันไม่มีอะไรที่ส่งผลดีกับคุณคุณก็อาจจะมีโอกาสทางเลือกคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะชาววันจันทร์ มีในเรื่องของทางเลือกคนใหม่ค่ะ ส่วนบางท่านน่ะ ปิดกั้นปิดประตูใจตัวเองมานานแล้วนะแต่อย่างน้อยๆตอนนี้นะคะตอนนี้ความเข้มแข็งในใจของคุณก็เริ่มมีมากขึ้น แล้วจะอาจจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเราทำไมไม่ลองเปิดใจกับตัวเองสักครั้งหนึ่งดูกับความรักครั้งใหม่บางท่านก็เป็นแบบนี้ด้วย มีโอกาสในเรื่องของความรักนะคะ ชาวจันทร์ การพูดคุยกันการสื่อสารกันนะคะย่อมเป็นไปตามกาลเวลาก็หมายถึงต้องใช้เวลาคงไม่ใช่ว่าโอ้โหจีบกันปุ๊บปิ๊งกันปั๊บอารมณ์ประมาณนั้นแต่ช่วงนี้บางท่านต้องบอกไว้ก่อนนะ ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะ ใครเป็นผู้หญิง <laughs> ก็ระวังนิดนึง นะคะการตกล่องป่องชิ้นอ่ะใครที่เป็นผู้หญิง ชาววันจันทร์ โอเคนะคะ สิ่งที่ดีสิ่งที่เด่นโอกาสความรักทางเลือกมาใหม่นะคะมากำลังจะเกิดขึ้นและก็มีโอกาสในอนาคตไหมถ้าถามว่ามีโอกาสในอนาคตไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามเวลาแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึกคุณมั่นใจกับความรักครั้งนี้ละเขามาจีบคุณเขาใช้ความพยายามละหรือคุณไปจีบเขานะ เขากับคุณเข้ากันได้ดีนะคะ ความชัดเจนมันจะมีมากขึ้นค่ะนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ ชาวจันทร์ใครเป็นผู้หญิงช่วงนี้ก็ ระวังนะไปไหน2 ต่อ 2การงานอะไรใดๆถ้าคุณคิดอยากจะเริ่มต้น วางแผนแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆโอกาสแห่งความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นวางแผน สร้างลุยสู้นะคะช่วงนี้จะเด่นมากๆนะ แล้วไหนบางท่านก็จะมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นกัน การได้เริ่มต้นใหม่ๆงานใหม่ๆนะคะก็เกิดขึ้นเช่นกันค่ะนะคะ โอเค บางท่านช่วงนี้ชีพจรลงเท้าหน่อยนะ ใครหวังรออะไรอยู่ มีโอกาสสมหวังด้วยนะคะ ความรักมีโอกาสมีรักเข้ามาค่ะมีคนเข้ามาจีบ แต่บางท่านก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าคุณจะรู้สึกถึงความแน่ใจถึงความชัวร์อันนั้นอะถ้าคุณเริ่มรู้สึกถึงความแน่ใจความชัวร์มันก็เด่นนะมันก็ดีมันก็จะมีความชัดเจนในอนาคตด้วยนั่นคือความรัก โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ค่ะของชาววันจันทร์ ใครรองานจากคนส่งเสริมก็จะมีโอกาสได้งานนะคะใครกำลังรอข่าวดีในงานใหม่ก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ บางท่านได้งานทางไกลนะคะช่วงนี้บางท่านก็ได้งานทางไกลหรืองานที่ต้องไปติดต่อกับทางไกลอย่างเงี้ยก็จะเด่นหรืองานที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยๆคุณจะมีโอกาสเจรจากับลูกค้าการเดินทางไปติดต่อกับลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ก็ประสบความสำเร็จดีบางท่านเป็นอาชีพขายการตลาดอย่างเงี้ยก็ต้องขยันติดต่อลูกค้าในช่วงนี้นะคะก็น่าจะประมาณนี้ ก็ ช่วงนี้นะคะอะไรมันเปลี่ยนแปลง ก็ต้อง จะมองในมุมมองว่าอะไรกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายอย่าง นะคะบนโลกใบนี้นะคะบนโลกใบนี้การทำอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่าประมาทเท่านั้นเองนะคะก็ ขอให้ชาววันจันทร์คิดเงินได้เงิน คิดงานได้งานนะคะความรักขอให้สุขสมหวังขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ขอบคุณด้วยใจขอบคุณด้วยมิตรภาพขอบคุณด้วยกัลยาณมิตรทั้งหลายเลยค่ะนะคะขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ขับขี่ยวดยานพาหนะก็ขอให้ปลอดภัยอย่าประมาทนะคะก็น่าจะประมาณนี้ไว้ไปติดตามคลิปอื่นๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ